สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ต้อนรับเข้าสู่Sasa Channel นะคะ วันนี้สาก็ดูพาดูบรรยากาศนะคะว่าเขากำลังจะหมักหมูหันนะคะ เป็นสูตรของคนสเปนปอร์โตริโกนะคะ เดี๋ยวสาจะพาดูนะคะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ อันนี้เป็นหมูนะคะ ว้าว
There's the blood.
You already seasoning? This already done?
No, it's not seasoning yet. I just put salt and pepper.
อ๋อ โอเค อันนี้เพิ่ง ใส่
Here's the chef right here. The chef is seasoning.
ใส่เกลือกับพริกไทยนะคะ
That's the chef right there.
โอ้ย
Hey, hay que sacarle esto, Fred.
อันนี้เป็นเชฟเฟรดี้มาทำ แล้วเขาจะมาใส่เป็นผงปรุงรสนะคะ สูตรสเปนนะคะ อ่า เดี๋ยวดูหมูหัน เป็นสไตล์ครอบครัวนะคะ ก็คือเป็นช่วงคริสต์มาสนะคะ ทุกปีก็จะได้ทำหมูหันกันนะคะ นี่ค่ะก็จะมาดูว่าเขาอ่ามาอย่างนี้ทุกปีค่ะ เอาลูกมาทุกปีแล้วก็มาให้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่ารุ่นสู่รุ่นนะคะอ่านั่นก็เป็นครอบครัวนะคะ แล้วเก็บภาพบรรยากาศที่เขาหันเสร็จหรือว่าทำอะไรเงี้ยมาฝากนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ
Yo espero un poquito y a las once como. Estaba bregando.
นี่เป็นของกินจุกจิกนะคะ เป็น candy อันนี้เป็นเขาเรียกว่าข้าวต้ม
Fácil.
ของ
No, fácil.
ปอร์โตริโกนะคะ แต่เขาก็ทำเป็นอ่าเรียกว่าอะไร
Lo mío los Doritos. Yo los Doritos, yo veo cosas saladas, tacho.
จู ก้านะคะก็คือเป็นมันสำปะหลังนะคะ ข้างในก็จะเป็นไส้นะ คะ
Los Cool Ranch.
อืมอันนี้เป็นไส้กรอก
Sí.
นี่ อันนี้ไส้ไส้กรอกเลือดนะคะ
No, chacho, los Cool Ranch.
เผ็ดเผ็ด
Que fíjate, y hoy, hoy,
มะละกอ เชื่อม
hoy, hoy.
อ่าอันนี้เป็น
Sí.
ฮอทดอกของกินเล่นนะคะเนี่ย
Desde que, desde que estoy solo aquí,
มีชีสมี ของกินเล่นนะคะ
no he comido porquería. Me, me he mantenido, me he mantenido.
ผลไม้
Que hoy fui a Publix y vi esos Doritos, los Cool Ranch, y los veía doble, los veía triple.
อ่า อันนี้ก็จะเป็นอ่าอันนี้ เดี๋ยวสั่งให้ดูเป็นอาหารของคน
Pero ¿sabes lo que estoy haciendo ahora? Una vez a la semana,
สเปนเนาะที่เขากินกันนะคะ
una, una ayuna de veinticuatro horas.
อันนี้จะเป็นกล้วยนะคะก็ทำกล้วยใส่เครื่องในนะคะ เป็นเครื่อง ใน
Una vez a la semana.
เครื่องในไก่นะคะ แล้วก็ใส่เขาจะเป็นน้ำส้ม
Agua nada más.
จะออกเป็น เปรี้ยวๆนิด
Agua, té y café sin nada.
นึงนะคะถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นคล้ายๆยำเนาะแต่นี่ก็จะเป็นอาหารของบ้านเขานะคะ อ่าเรามาฝั่งนี้
Tienes que tener cuidado con
อัน นี้เป็นข้าว ข้าวหมก อันนี้เป็นข้าวหมกที่แม่ย่าเขาทำเขาทำกินกันอย่างนี้นะคะ ที่นี่นะคะ เขาจะปรุงน้ำก่อนนะคะ แล้วก็อ่าเป็นหมูมีแบบเรียกหมูสามชั้นอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้หนังหมูเหลือแค่นี้หนังหมูมันบดนะคะ แล้วก็จะมีข้างในนี้ก็จะเป็นหมูที่เขาหั่นนะคะ นี่นะคะที่ให้ดูนะคะ หมูหันมาเปิดให้ดูนะคะ แล้วก็นี่นะคะเปิดให้ดูข้างในเพราะต้องอบไว้นะคะ เยิ้มๆนะกินไปแล้วนะคะ แต่เนี่ยเปิดให้ดูเฉยๆนะคะนี่นะคะ
Pero dije, viste, pero le estás dando
นี่ นะคะอ่าให้หนูมาร้อนๆอยู่ It's hot hot hot. Okay, mommy show hot. Say Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas. Oh no no รองเท้าสวยจังเลย Honey, say Merry Christmas.
Merry Christmas.
Okay, Merry Christmas. Merry Christmas.
Merry Christmas.
เอ๊ะ
Sing
<laughs>
Feliz Navidad. No, no, no. Con los... Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Espera, espera. Jaden, I'm
Jaden, do drum, Jaden.
I'm gonna do the drum.
Come on. Come on.
¡Eh, Paola! ¡Eh, Pocahontas!
Ahora viene la música.
No, pero no, ellos cantan solo.
Y la cariza, la
¡Eh!
Mira,
เอ๊ะ
¡Feliz
อาลิซา
Navidad!
โอ้
¡Felicidad! ¡Eh!
ย
¡Feliz Navidad! ¡Taca, taca, taca! ¡Feliz Navidad! ¡Eh!
Oh, nice.
¡Próspero año y felicidad!
Alisa.
¡Eh! ¡Merry Christmas! ¡Oh!
I wish you a Merry Christmas from my heart.
¡Feliz Navidad!
บรรยากาศนะคะ พี่สาวพี่ชายนะคะ ข้างหลังหลานชายนี่
Sí, está, está cogiendo,
นะคะ
cogiendo terapia.
อันนี้เป็นบ้านแม่ย่านะคะ
Desde que esa la
ก็ตกแต่งน่ารักน่ารักนะคะ นี่ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ แต่พรุ่งนี้เขาจะไอ้นี่ละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมีเปิดของขวัญนะคะ เพราะว่าเซนต้าจะมาคืนนี้เนาะ จะมืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าสายอยู่ห้องนี้มันไม่มีไฟ <laughs> นี่นะคะ เป็นบรรยากาศของ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะคริสต์มาสนะคะ วันครอบครัวนะคะ มากินหมูนะคะ <laughs> นี่นะคะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ ส่วนมากก็จะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะคะ วันนี้สาวก็ไม่ได้ถ่ายคลิปมาหลายวันแล้วเนาะ เป็นหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ ไม่ได้ไปไหนนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ออกไปไหนเลย ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรนะคะ ก็แล้ววันนี้ก็มาสุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ ทุกคน แล้วก็ติดตามกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ตอนนี้ท้อมากเลยนะคะ เราก็จะสู้ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ Merry Christmas ค่ะ
No sé cómo empezó, pero decía, papi.
ปลาปลาสวยๆนะคะ ปลาบ้านแม่ย่านะคะ ตัวเบ้อเร่อเลย น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย มีคนเอามาให้นะคะเนี่ย